ครับเป็นสีน้ำตาลครับ เป็นเมทแอมเฟตามีน
ซูมซูม
ครับต่อไป
ครับ ระวังหาย ระวังหายนะครับ
ว่าผมไปใช้ร้อยสี่มาครับนั้นในยาสี่ ครับ ตามนโยบายรัฐบาลการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้อำนวยการศูนย์ในการขับเคลื่อน การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดน กับประเทศเพื่อนบ้าน พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการศูนย์บริการกองทัพบก พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่สาม ผู้อำนวยการ ศูนย์บริการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพภาคที่สาม จึงมีนโยบายสั่งการให้กองกำลังป้องกันชายแดน สกัดกั้นยาเสพติดณพื้นที่ชายแดน พลตรีกิตติกรจันทรา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการ ศูนย์บริการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมือง จึงมีนโยบายสั่งการให้หน่วยขึ้นตรง เพิ่มมาตรการเข้มข้นในการสกัดกั้นยาเสพติดณพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง จนในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา แหล่งข่าวกองกำลังผาเมืองได้ประสานให้ข่าวสาร กับกองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพว่า จะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน ข้ามมายังฝั่ง ประเทศไทย โดยผ่านช่องทาง กิ่วผาวอก กองร้อยทหารม้าที่สอง จึงจัดกำลังสองชุดปฏิบัติการ ในการ ลาดตระเวนเส้นทางและตั้งจุดตรวจจุดกั้นชั่วคราว จากช่องทางกิ่วผาวอกไปยังบ้านรุ่งไทย จน เมื่อเช้า เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีตรวจพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย มีการบรรทุกกระสอบ ป่าน ด้านหน้าหนึ่งกระสอบและด้านหลังหนึ่งกระสอบ ขับขี่จากช่องทางกิ่วผาวอก มายังบ้านรุ่งไทย โดยมีการสกัดกั้น โดยตั้งจุดตรวจจุดสกัดชั่วคราว ได้สกัดจับ รถยนต์ต้องสงสัยดังกล่าว โดยผู้ต้องหาได้หลบหนี จากการ ให้สัญญาณขอตรวจค้น จากนั้น ผู้ปฏิบัติการ ได้เข้าพิสูจน์ทราบ บริเวณรถจักรยานยนต์ดังกล่าวพบ ยาเสพติด ให้โทษประเภทหนึ่ง ทั้งสองกระสอบรวมแล้ว สี่แสนแปดหมื่น เม็ด โดยเป็น หีบห่อเป็นลักษณะ มีตราสัญลักษณ์ตองเก้า จากนั้นหน่วยได้ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ฝ่ายปกครองอำเภอเชียงดาว เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นาหวาย ร้อยตำรวจที่สามสามห้า เข้าขยายผลพิสูจน์ทราบพื้นที่เกิดเหตุ จากนั้นได้นำของกลาง มาเก็บรักษาไว้ที่สถานปฏิบัติการบ้านลุงไทย จากนั้นในวันนี้ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ได้มอบหมายให้ผมพันเอกอำนาจ วชิรศักดิ์โสภานะ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วย ปลัดอำเภอเชียงดาวรองผู้กำกับสภ.นาหวาย ของร้อยตำรวจสามสามห้า เข้ามา แถลงข่าว ผลการตรวจยึดของกลาง ซึ่งประกอบไปด้วยรถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งคัน และยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน สี่แสนแปดหมื่น เม็ด โดยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่อำเภอเชียงดาว จะมีการบูรณาการ การสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด ในพื้นที่อำเภอเชียงดาวอย่างต่อเนื่อง ขอให้พี่น้องประชาชน ได้มั่นใจใน หน่วยงานความมั่นคง ที่จะสกัดกั้นภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบ ต่อประชาชนในชาติ ในเรื่องของ ภัยคุกคามในเรื่องของยาเสพติด ครับ